เฮาสิตักใส่จานแล้วทุกคน น่าแซ่บแหง นี่ ครบสุด เสียดายเนาะเราบ่ได้เอามะเขือเป็นหน่วยมานะทุกคน สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาสุผู้สุคนเนาะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตาตู่นลูกสาวบ้านสวนเด้อพี่น้องก็มาพบกับตาตุนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องตอนนี้ตาตุนก็อยู่เที่ยงไฮ่เที่ยงนาพี่น้องเฮาหากันเลิกเวียกมาใหม่เนาะกะพอดีบาสิมาก้อยหอยให้พี่ให้น้องเบิงทุกคนนี่ หอยที่ว่าเฮาไปเก็บมือวานนี้ทุกคนเฮาก็ได้ล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะต้มต้มดนต้มสุกแล้วแหละนี่ ห้างเครื่องมาพี่น้อง ลวก เอ่อต้มแล้วก็จิ้มเอาเต็นอันหัวมันพี่น้องนี่ ตัวใหญ่เด้ตัวน้อยเด้พี่น้อง อันหอยนะเฮาไปเก็บ อันนี้เฉพาะเครื่องหนึ่งได้นี่ต้มเครื่องหนึ่งอย่างเครื่องหนึ่งพี่น้องกินอย่างบ่ทันหมดเทื่อเนาะ เฮานี่ อันต้มโดนๆพี่น้องต้มโดนๆแล้วก็ล้างละเอียดละเอียดมันข้าวแบบนี้เนาะจนบ่มีขี้เหงื่อจากเม็ดพอแหละล้างจนฮอด เจ็ดแปดน้ำพี่น้องล้างใส่เกลือพร้อมนะ สำหรับตัวใหญ่เนาะแต่ตุนก็สิแบบพามันนิดนึงค่ะนะ หาสิมักกอยหลายๆพี่น้อง กินให้จุใจไปเลยพี่น้องเอ้ย คักสุดเลย นี่ บางตัวนะ อันตัวใหญ่เนาะเขาคิดว่ามันสิใหญ่พี่น้องบ่แม่น ตัวใหญ่ใหญ่แต่เปลือกละลาพี่น้องมีแต่เปลือกในมันนะน้อยๆหนึ่ง <laughs> หอยเริ่มจอยแล้วเพราะว่ามันบ่มีหญ้ากินขนาดอันนี้มันหอยกินหญ้าเนาะ หญ้าช่วงนี้มันมันแก่แล้วนะทุกคน บ่คือยามเฮาอันนั้นเข้ามายามเข้ามาหั่นมันเฮาปลูกเข้ามาเข้าอ่อนนะมันกัดเข้ามันจะตุ้ยตุยได้หอยนะ อ่ะ อันนี้ก็มีแต่โตเมากระเทินตัวน้อยพี่น้องเขาก็สิเทลงอ่างเลย เดี๋ยวสำหรับตัวใหญ่สิสิแบ่งครึ่งมันพี่น้อง นี่โอ้อันนี้ตัวใหญ่ <laughs> เขาก็สิปาดแบบสิแหละปาดสองปาดสามเนาะ คันแบบตัวใหญ่แบบสิเวลาเฮามาก้อยมันสิบ่เข้าเครื่องนะเครื่องสิบ่เข้าหน้ามันเนาะ นี่ ปาดมันนิดนึงเพื่อให้เครื่องมัน ซึมเข้าในพี่น้อง สิมาแจกสูตร ก้อยหอย <laughs> สูตรเฮาเองพี่น้อง สูตรที่บ้านเฮามักมักก้อยกินหั่นนะ อยู่กลางทุ่งพี่น้อง อยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาแบบมันได้บรรยากาศดีหั่นนะ บรรยากาศมันได้ดีหั่นนะทุกคน เข้ากับก้อยหอยของเฮาเหลือเกิน นี่ ขั้นตอนทำอิฐเราก็เอาหอยมาล้างเนาะพี่น้องต้มแล้วก็ล้างทำความสะอาดเป็นอย่างดีแล้วก็ แกะเอาแต่หัวมันพี่น้อง เปลือกมัน กับขี้มันเอาทิ่มนี่ หลังจากนั้นก็มาถึงขั้นตอนการปรุงแล้วพี่น้องเครื่องมันอย่างอะไรทำไมผิดแต่ตุนเตรียมมาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วทุกคน จะมีมะนาวเด้พี่นะมะนาวลูกใหญ่ อันนี้แม่นมะนาวมะนาวซี่นะเขาเอิ้นมะนาวซี่เนาะมันจะมีความส้มอยู่แต่ว่าจะบ่มีความหอมคือมะนาวน้อยเนาะ มีหอมแดงแล้วก็ หัวสีขาวพี่น้องหัวสีขาวแล้วก็ ผักหอมต่างๆผักบัวผักหอมเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยเด้อ คาดบ่ได้ก็คือหอมแดงพี่น้อง ซอยใส่เลย แล้วแต่เนาะซอยใหญ่ซอยน้อยพี่น้องเอ้ย สูตรไผสูตรลาวหั่นนะแต่ว่าสำหรับสูตรตาตุนมักเฮ็ดกินแบบสิ ถ้าได้นอกมากินก้อยหอยพี่น้องเฮานี่ว่าเรื่องหอยนี่เฮามักมักเลยบ่ว่าจะเป็นจิ้มแจ่วซีฟู้ดบ่ปิ้งหอยสิก้อยหอยสิโอ้ย ทางมักกินแล้วก็มักไปเก็บพร้อมหั้นนะ ใส่ลงไปเลย เตรียมข้าวเหนียวมาพร้อมนะพี่น้องนี่ นี่ แล้วก็เอาอันนั้นใส่ ใบขี้หูดเด้พี่น้อง อันนี้มันเกลือแป้งนัวเขาเตรียมมาเรียบร้อยพี่น้องข้าวคั่วเนาะ ข้าวคั่วโอ้ยข้าวคั่ว บางคนเพิ่นก็บ่ใส่เนาะบางคนเพิ่นก็บ่ใส่ใบขี้หูดแต่ว่าเฮาใส่หั้นนะใส่แล้วเวลากินข้าวคั่วกับใบผักอัน ผักขี้หูดนี่นะ เข้ากันเข้ากันจ้ะ ซอยน้อยๆใส่ไปสิแหละ แค่แค่เว้าถึงก้อยหอยสิก็น้ำลายไหลแล้วทุกคน หลังจากนั้นก็สิซอย หัวสีขาว หรือว่าตะไคร้ไผมักก็ใส่ทุกคน บ่มักก็บ่ใส่เนาะเราจะซอยใส่นิดนึง สมุนไพรล้วนๆ แหน่ หอมแล้วใดหอมเครื่อง <laughs> เตรียมข้าวนมมาพร้อมพี่น้อง ข้าวนมอันนี้มันข้าวเกรียบมากฝักก็คือมากมากฝักทองเนาะอันนี้ตะตุนเฮ็ดเองพี่น้องนี่ มา โอ้ยยังผักหอมพี่น้องผักบัวผักหอม ใส่ลงไปเลย มีมะเขือยาวพร้อมเสียมะเขือยาวมากับพี่น้องเอ้ย ใส่ผักหอมไล่ๆจึงแซ่บอันนี้เสียไว้กับพร้อม แก้ข่าวค่ะนะ แก้ข่าวข่าวเดียวหมด <laughs> ซอยผักหอมลงไปพี่น้องไผ่มักซอยตอนใหญ่ตอนน้อยสิใส่ แล้วแต่เนาะ วัฒนธรรมการกินของแต่ละคนอาจจะบ่คือกันนะทุกคน แล้วก็ของแต่ละประเทศก็บ่คือกันอีกเนาะ นี่ ซอยผักหอมกับผักบัวแล้วแล้วใส่ลงไปเลย ว้าว มาถึงเข้าสู่ขั้นตอนการสิปรุงแล้วได้ทุกคน ตอนนี้ก็น่าแซ่บแล้วเนาะทุกคนเนาะ เครื่องปรุงพี่เนาะ จะมีเกลือแป้งนัวน้ำตาลข้าวคั่ว ตาตุนจะหมักเอาน้ำตาลใส่หน่อยนึงเพื่อความกลมกล่อมพี่น้องถ้าภาพบ่หมักกับบ่ใส่เด้อ สิมาแจกสูตรง่ายๆพี่น้องแล้วก็มะเขือป่นลงแล้วแต่ความ อันนี้ก็ป่นเองกับซ่องมือพี่น้อง <laughs> ห้ากระป่นเนี่ยจะประมาณนี้ผ้าหมักเผ็ดกระใส่ลายเนาะผ้าบ่หมักเผ็ดกระใส่น้อยพี่น้องเอ้ย บ่ท่าว่ากันแล้วก็เอาน้ำตาลใส่หน่อยนึงน้อยเดียว เกลือกับแป้งนัว หาซีซ่าน้ำน้ำป่าได้นะพี่น้อง ไว้ อูมามิเอาผงชูรสใส่พี่น้อง ใส่หมักน้อยใส่น้อยใส่ไล่ แซบไล่ใส่น้อยแซบน้อยผู้ได้บ่หมักกับบ่ใส่เนาะแต่ว่าเฮาหมักพี่น้องเฮาใส่ เอาเกลือใส่น้อยนึง ใส่น้อยเดียวพอเกลือเพราะว่าเฮาสิเอาน้ำปลาใส่พี่น้องคาดบ่ได้ก็คือน้ำปลา ใส่ไปเลย ใส่ประมาณนี้ แล้วก็ สีบีบมะนาวลงไปพี่น้องโอ้ยมะนาวนี่ก็ความใหญ่แฮง แต่มันบ่หอมคือมะนาวน้อยนะ แกนบ่มีเลยได้เมล็ดนะบ่มีเลย ว้าว หอมแล้วทุกคน หอมคัก หอมคักหอมแน่ หามักส้มๆขนาดเวลาก้อยหอยส้มๆเผ็ดๆ เผ็ดไล่ก็เจ็บท้องพี่น้อง กินไล่แล้วเจ็บกระเพาะนะกินเผ็ดไล่แล้วรู้สึกฮ้อนกระเพาะเลย นี่ ข้าวคั่วข้าวคั่วนี่ก็ป่นเองพี่น้องป่นเองกับซ่องมือ <laughs> ใส่ลงไป แล้วแต่แล้วแต่ไผ่หมักเนาะข้าวคั่วนี่นะใส่น้อยก็หอม น้อยใส่หลายก็หอมหลายแล้วก็นั่นก็ หลังจากนั้นก็จะคนพี่น้องโอ้ยน่าแซ่บแล้ว นี่ หอมข้าวคั่วนะพี่น้องหอมหอม หอมเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยทุกคนน้ำลายไหลแล้ว คักสุด ก้อยหอย ก้อยหอยอยู่เที่ยงนาพี่น้อง หอยที่เรามาเก็บนั่นแหละ เข้ากับเพลงจีห้อยเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงป่ายแล้ว ถึงเวลายามแลงแล้วเนาะ นี่ <coughs> สี่โมงก็ด้วยทุกคน อืมน่าแสบ น่าแสบบ่ทุกคน หาสิสี่โมงก็เด้อ มาบุพอยัง สีห้อยตัวใหญ่ๆเลย ว้าว เต็มบวงเลยเต็มปากเต็มคำ สีมแล้วเด้อ อืม แซ่บ <coughs> แซ่บแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็สิได้ละ เดี๋ยวเรามาจัดจานกินกันนะทุกคน ว้าวเตรียมข้าวเหนียวโอ้ยตกใช่ได้เด้ อืมคักสุดเดี๋ยวสิมอีกแป๊บนึงกัน เมื่อกี้นะมัน มันบ่ได้รสชาติดีเท่านะ <laughs> ว้าว แซ่บเข้ากันเผ็ดนิดนึงเดี๋ยวตาตู่นสิเติมมะเผ็ดกันทุกคน มันหอมข้าวคั่วหอมมะเผ็ดแล้วก็ ส้มเค็มนัวครบสุดพี่น้องหอมใบขี้หูดหอมข้าวคั่วออยเข้ากันลงตัว เดี๋ยวเรามาจัดจานกันก่อนนะทุกคน เราสิตักใส่จานแล้วทุกคน น่าแซ่บแหง นี่ ครบสุด เสียดายเนาะค่ะบ่ได้เอามะเผ็ดเป็นหน่วยมานะทุกคน ถ้าเอามะเผ็ดเป็นหน่วยมาใส่เนี่ยโอ้ยแห้งคักกว่านี้ แต่ว่าซ้ำนี่ก็เผ็ดแล้วเด้ จีดจานแล้วนะ ความคัก หลังจากที่ว่าเราจัดจานแล้วแล้วพี่น้องก็จะมาถึงเข้าสู่ขั้นตอนการกินพี่น้อง มื้อนี้ตาตุนแจกสูตรพี่น้อง ก้อยหอยสไตล์ ฝีมือเราเองพี่น้อง <laughs> ไปเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องแซ่บแบบซี่น่ะ ใส่ปลาส้มตามที่ตาตุนบอกนั่นแหละแซ่บหรือว่าไผ่หมักปลาแดกเนาะเอาปลาแดกใส่ก็แซ่บ อันนี้มันข้าวเคียบพี่น้องมักฝัก ฝักของก็คือเราทอดมาเองแล้วก็เราเฮ็ดเองพี่น้อง เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่ง ความกรอบที่มากินกับก้อยหอยหรือว่ากินกับตำส้มก็ได้ <coughs> แซ่บนะ <coughs> ที่มือเขา ที่จริงเขาเฮ็ดค่ายพี่น้องนี่ มา บ่เว้าไล่ยายห่างแล้วพี่น้อง กินข้าว ข้าวเหนียว มา <coughs> เดี๋ยวก่อนที่กินข้าวนะเราจำให้เที่ยงไห้เที่ยงนากินก่อนพี่น้อง ถ้าเรามากินข้าวอยู่ป่าเนาะอันนี้ตาม ความเชื่อของแต่ละบุคคลพี่น้องสำหรับตาตุนไทยไปกินข้าวอยู่ป่าหรือว่าไปกินข้าวอยู่เที่ยงไห้เที่ยงนาเนาะค่ะจะจำให้ เที่ยงไห้เที่ยงนากินก่อนนะเจ้าดินเจ้าดอนเจ้าบอนเจ้าที่ค่ะนะพี่น้อง อ่ะกินข้าวกินน้ำแบบให้หักส้มหักซ่าเฮาเนาะเวลาเฮาเดินทางไปใส่ก็ให้ปลอดภัยสินะ มาเด้อกินข้าว อืมคักแฮง หอยคำใหญ่ๆ ข้าวเหนียวใส่ลงไปเนาะ ตามด้วยมะเขือยาว อืม เข้ากันไปให้ว่าพี่น้อง แซ่บนะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่มือพี่น้อง อือหือ ค่ะ มาทุกคนกินข้าวนำกัน กินก้อยหอยอยู่เที่ยงนาพี่น้อง กับข้าวกระไดเนาะหรือว่าจะเป็นกับแกมเพราะว่ากับแกมซ้ำดีเลยพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองนะพี่น้องจิ้มมือตัวเองกินยำได้ก็แซ่บยำน้ำพี่น้อง หอมหอมตะไคร้หอมใบมะกรูดนะพี่น้องหอมข้าวคั่วโอ้ยหอมทุกอย่าง <laughs> แซ่บคัก ช่วงนี้พี่น้องตาตู่นรู้สึกว่า อวบๆขึ้นนิดนึง <laughs> รู้สึกว่าอวบๆขึ้นนิดนึงพี่น้อง เขากินยังกระแสพะเนาะ นี่ <coughs> มาเป็นนั่งกินมื้อนี้มื้ออื่นจึงลด <laughs> โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ย กินก้อยหอยนำกันแซ่บแฮง ก้อยหอยซ้ำๆ หอยตัวใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำทุกคน ข้าวเหนียว แซ่บ <laughs> มะเขือนี่ก็ความกรอบทุกคน มะเขือกับอันเพิ่นปลูกอยู่ไฮ่ให้นะพี่น้องบุกปลอดสารพิษ โอ้นี่ตรงใหญ่ หอยมันมีความสดให้นะทุกคน มันบ่เหนียวเนาะเพราะว่าเราห้าลวกนะ ถ้าหอยเราลวกไว้มันจะมีความเหนียวทุกคน อันนี้มันบ่มีความเหนียวมันมีความกรุบๆนะ เดี๋ยวเรากินข้าวไปจักหน่อยก่อนนะทุกคนเนาะ เริ่มเผ็ดแล้วได้ทุกคน กินคำใหญ่ๆ <coughs> แซ่บเนาะ เผ็ดอีก กินนี่แก้เผ็ดพี่น้อง ข้าวต้มกับความกรอบ <laughs> ลืมแห้งคน ลืมอะไร ส้มกับความหอมมาเก็บพี่น้อง ส้มความย่างค่ะนะ อืม อืม เต็มท้องเลยทุกคน อิ่มคักอิ่มแน่พี่น้อง โอ้ยอิ่มเหลือเกิน <laughs> ส้ม คุ้มค่านะ คุ้มค่ากับที่ทำมาเก็บพี่น้อง กินขนมใส่แกเผ็ด โอ้ยเผ็ดเท่าใด ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อทุกคน สูตรก้อยหอย จะเป็นกับข้าวก็ได้หรือว่าเป็นกับแกมก็ดีเนาะ สำหรับไผที่มัก กับแกมก็เฮ็ดกับแกมเนี่ยโอ้ยสุดยอดพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องตาตุนกาสิได้ ลาพี่ลาน้องลาทุกคนแล้วเนาะ ก็ขอบใจเด้อขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของตาตุนตั้งแต่ต้นจนจบเนาะขอบใจ เอฟ ซี ที่ว่าอยู่เคียงข้างตาตุนมาตลอดเด้อขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแหงแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงเนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งพี่น้องขอให้ เอฟ ซี ตาตุนกดไลค์กดแชร์พร้อมเบิ่งโฆษณาให้ตาตุนเด้อพี่น้องเพื่อเป็นการ support เนาะเพื่อเป็นการส่งแรงใจให้ตาตุนเฮ็ดให้ตาตุนมีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้เนาะตาตุนก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อ สบายดี บ๊ายบาย